วันนี้ส้มมาแนะนำแป้งล็อกผิวนะคะ ที่คุมความมันดีมากๆ ลงหลังรองพื้นทันทีก็ไม่เป็นคราบเลยค่ะ ชื่อรุ่นของแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือ Flawless Finish Mineral Powder นะคะ จาก Oriental Princess ค่ะในตลับมีกระจกในตัวนะคะ ส่วนพับที่ให้มาก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ยืดหยุ่นดีเลยค่ะ เขาจะเป็นแป้งอัดแข็งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ แล้วอณูของเขามันละเอียดมากๆค่ะแทบไม่เป็นฝุ่นเลยนะคะ มีความโปร่งแสงนะคะ ทาแล้วเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนดีขึ้นมากเลยค่ะ ตัวแป้งอ่อนโยนนะคะปราศจากเทลนะคะ แล้วก็ซิลิโคนนะ แล้วยังมีเทคโนโลยี Spherical Powder นะคะ ที่ช่วยคุมความมันได้ด้วยค่ะ พอแต่งหน้าเสร็จส้มก็จะใช้แป้งตัวนี้เซตให้ทั่วหน้าเลยนะคะ หลังจากลองใช้มาสักพักหนึ่งเขาคุมมันดีมากนะ ผิวผสมแบบส้มนะคะ ทั้งวันไม่ต้องซับหน้าเลยค่ะ พอทาเสร็จหน้าฝั่งที่ทาจะดูผ่องแล้วก็เนียนขึ้นนะคะ แถมเขายังช่วยเบลอรูขุมขนตรงช่วงหน้าแก้มส้มได้นิดนึงด้วยนะคะ และนี้ส้มลงหลังรองพื้นทันทีไม่ได้เซตแป้งฝุ่นอะไรก่อนเลยนะคะ เขาก็ไม่เป็นคราบเลยค่ะ และเขาก็ไม่เปลี่ยนสีรองพื้นของเราด้วยนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวทุกสีผิวแล้วก็ทุกเพศเลยค่ะ finish look ที่ได้นะคะ ดูบางเบาแล้วก็ matte กำลังดีนะคะ ถ้าใครหาแป้งล็อกผิวดีๆอยู่นะคะ ลองดูตัวนี้ได้นะ ราคาน่ารักด้วย 435 ค่ะ